สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับรายการ 10 Minute Trade Talk นะครับวันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับผมสุกิจอุดมศิริกุลนะครับกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยของบล.ไทยพาณิชย์นะครับ รายการนี้ก็คงจะมาเหมือนกับการให้ข้อมูลนะครับให้แนวคิดในเรื่องของการลงทุนนะครับ โดยจับประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยอยากเชิญชวนให้มาลองฟังดูนะครับสำหรับใน ครั้งนี้เนี่ยนะครับก็คงจะมา หาแนวทางในการลงทุนแล้วก็ประเมินสถานการณ์กันนะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยในประเด็นร้อนตอนนี้ก็คือเรื่องของการระบาดของไข้หวัดโควิด -19 นะครับวันนี้ผมก็จะวิเคราะห์ใน 4 ปัจจัยเสี่ยงที่ตอนนี้ทุกคนกำลังกังวลก็คือเรื่องของตัวของโควิดเองนะครับว่าจะเป็นระดับวิกฤตขนาดไหนนะครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือเรื่องของ วิกฤตเศรษฐกิจนะครับประเด็นที่ 3 คือวิกฤตของ การเงินแล้วก็สุดท้ายคือ วิกฤตของตลาดหุ้น นะครับวันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญ คนแรกมานะครับดร.ออสตินนะฮะดร.เปียศักดิ์มนสัน
ครับ
นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็เดี๋ยวเราคุยกันวิเคราะห์กันนะครับใน4วิกฤตที่
ครับ
เมื่อกี้ผมได้พูดไป
ครับผม
นะเพื่อหาคำตอบว่าจริงๆแล้ว วิกฤตรอบนี้หน้าตาจะเป็นยังไงจะแรงแค่ไหนแล้วก็จะกระทบในแง่ของการลงทุนยังไง
ครับ
นะครับก็ต้องเริ่มคุยกันเรื่องของวิกฤตโควิดก่อนเอาสั้นๆแล้วกันว่าตอนนี้เราทราบอยู่แล้วว่าการระบาดก็มาเป็นเดือนละรุนแรงมากขึ้นนอกจีนละนะครับ
ครับ ครับ อืม
จากนี้ไปเนี่ย วิกฤตของโควิดเนี่ยจะมีแนวทางที่เป็นยังไงจะดีขึ้นจะแย่ลงยังไงบ้างในมุมมองของดร.ออสติน
อืม ครับคือตัววิกฤตโควิดนะครับผมก็เป็นวิกฤตใหม่ตัวโลกมันเป็นโลกใหม่อย่างที่เราทราบกันนะครับผมก็ไม่ชัดเจนแต่ว่าก็เชื่อว่าน่าจะมีแนวทางที่จะช่วยบรรเทาผลกระทบรวมถึงแก้ไขได้ในสองอัน อันแรกก็คือเรื่องของอุณหภูมิ นะครับผมก็มีงานวิจัยที่ทำเริ่มทำกันออกมาบ้างนะครับว่าอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นเนี่ยก็จะช่วยทำให้ตัวเชื้อโรคเชื้อไวรัสเนี่ยที่อยู่แพร่กระจายอยู่เนี่ยอายุสั้นลงก็ทำให้การติดใหม่เนี่ยสั้นลง ถ้าสังเกตดูก็ตามประเทศที่เขตหนาวนี่จะติดกันเยอะแต่ประเทศเขตร้อนเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับผมซึ่งก็หวังว่าในระยะต่อไปเนี่ยเรื่องของการที่อุณหภูมิอากาศที่ร้อนขึ้นซึ่งทางขั้วโลก ทางเหนือเนี่ยเขาเข้าสู่ฤดูร้อนขึ้นเนี่ยก็จะทำให้การติดเชื้อนี่ค่อยๆน้อยลงได้
อันนี้ก็คืออีกประมาณสัก3 เดือน
ใช่ก็3เดือนก็จะเข้าสู่สปริงเข้าสู่ซัมเมอร์ก็จะเป็นตัวที่ช่วยได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายฝ่ายมองกันนะครับผมอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ทางการเนี่ยทำสิ่งที่เหมือนในเมืองจีนคือปิดเมืองภาษาอังกฤษก็คือ social distancing นะครับผมก็คือการติดของไวรัสเนี่ยเกิดจากการที่อยู่ใกล้กันค่อนข้างมากฉะนั้นถ้าเผื่ออยู่ห่างกันเนี่ยโอกาสในการติดก็น้อยลงนะครับก็เชื่อว่ามาตรการนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ทำกันเยอะขึ้นแล้วนะฮะใน ยุโรปอิตาลีสเปนนะฮะรวมไปถึงอเมริกาก็เริ่มทำแล้วในเอเชียก็เริ่มทำแล้วซึ่งเราก็เชื่อว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยชะลอเรื่องของการที่จำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นมากๆเนี่ยจะช่วยชะลอในระยะต่อไปได้ในเดือนหนึ่งประมาณนี้ครับ
คือพูดง่ายๆตอนนี้วิกฤตเนี้ย มีวิธีการรับมือที่เข้มข้นขึ้น
ครับผม
ก็คือมีการปิดเมืองปิดพรมแดนนะครับซึ่งการทำตรงนี้เราก็หวังว่าจะทำให้
อืม อืม
ผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยน้อยลงเพราะว่าคนเนี่ยไปมาหาสู่กันน้อยลง
ครับ
ส่วนเรื่องอุณหภูมิเนี่ยก็คงจะทำให้เรื่องของโอกาสในการแพร่ระบาด
อืม
มันน้อยลงตามไปเหมือนกันเพราะว่าเชื้อโรคที่อยู่ในอากาศตกตามพื้นตามต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะเรียกว่าอายุสั้นลง
ใช่
พูดง่ายใช่ไหมฮะอันนี้คือเรื่องของการแพทย์
ครับประมาณนั้น ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปคือในส่วนของตัววิกฤตโควิดเองเนี่ยดร.ออสตินเองก็คงมองว่า 2-3 เดือนข้างหน้ายังอยู่ในช่วงที่ยังต้องติดตามเฝ้าระวังแต่ว่าเรามี
ครับ
สัญญาณหรือมาตรการที่เข้มข้นขึ้นพอสมควร
เข้มข้นขึ้นใช่
มากกว่าในช่วงก่อนหน้านี้ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ได้ตื่นตัว
ครับ อืมอืม
นะครับ ในประเด็นที่2ครับ
อืม
แน่นอนเราทราบแล้วแหละว่าการปิดเมืองปิดพรมแดนหยุดกิจกรรมเนี่ยจะมีผลกระทบกับเศรษฐกิจ
อืม ครับ
วิกฤตเศรษฐกิจหรือเศรษฐกิจถดถอยเนี่ย ในปีนี้เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง
แน่นอนเลยก็ เราเห็นการปิดของจีนในช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจจีนตกต่ำค่อนข้างเยอะนะครับผมคราวนี้เนี่ยสิ่งที่ทางประเทศในยุโรปในอเมริการวมไปถึงในเอเชียกำลังเริ่มทำกันก็คือการเริ่มปิดซึ่งแน่นอนว่าถ้าเผื่อเราเชื่อว่าตัวโลกนี่มาอย่างน้อยเดือนถึง3เดือนข้างหน้าเนี่ยในการปิดใน 1-3 เดือนข้างหน้าก็ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจแย่ลงตัวเลขเศรษฐกิจก็คงติดลบในไตรมาส1ไตรมาส2อย่างที่เห็นนะครับผมฉะนั้นภาพตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการชะลอลงเศรษฐกิจแต่ว่า สิ่งที่จะเข้ามาทดแทนเข้ามาช่วยได้ก็คือในเรื่องของมาตรการกระตุ้นของภาครัฐนะครับผมทั้งการให้เงินกับผู้ที่ ได้รับผลกระทบทั้งการให้เงินกับทางบริษัทนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเราไปทำคำนวณคร่าวๆว่ามาตรการของทั้งโลกเลยนะฮะว่าเป็นเท่าไหร่รวมๆเม็ดเงินเนี่ยประมาณ 1.5 1.6 ล้านล้านดอลลาร์นะครับผมหรือว่าประมาณเกือบๆ 1.8% GDP โลกซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงซึ่งเราก็มองว่าตัวนี้ก็สามารถที่จะน่าจะช่วยทำให้ในระยะต่อไปเนี่ยบรรเทาผลกระทบไม่ให้ ตกต่ำรุนแรงมากนักได้โดยเฉพาะ ยิ่งผ่าน Q1 Q2 ไปเนี่ยน่าจะช่วยได้ครับ
กับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการลดผลกระทบของวิกฤตคือเราวันนี้เราคุยกันเราคงไม่มา
ครับ
เรียกว่ามองโลกสวยเกินไปนะครับเราเชื่อว่าผลกระทบเนี่ยมีแน่เป็นวิกฤตแน่ๆแต่ว่าจะวิกฤตมากวิกฤตน้อยเท่านั้นเองนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียนท่านผู้ฟังไว้เพียงแต่ว่า
ครับ อืม ใช่ ครับ ครับ
เราเริ่มเห็นว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการกระตุ้นแล้วก็เม็ดเงินเมื่อกี้ดร.ออสตินพูดถึงก็เกือบๆ
อืม อืม
2% ของ GDP นะครับอันนี้อย่างน้อยก็คงจะทำให้
ใช่
ความลึก
อืม
ของเศรษฐกิจเนี่ยน้อยลงนะล่าสุดเราเห็นชัดเจนว่า GDP ของจีนก็ถูกปรับลงมาแล้วนะฮะเหลือประมาณสัก
อืม
3%
3% ใช่
นะอเมริกาผมเห็นตัวเลขเขาก็ปรับว่าครึ่งแรกอาจจะมีการติดลบอยู่ลึกเหมือนกันนะครับซึ่งก็ถือว่า2ประเทศนี้ก็อันดับ1อันดับ2ของโลก
ติดลบได้ใช่ ของโลก
นั้นพวกเราเองเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆเนี่ยหรือว่าภูมิภาคอื่นๆเนี่ยตอนนี้ก็ต้องเตรียมรับมือเหมือนกัน
ครับผม
นะครับข้อที่3เนี่ยก็คือเรื่องของวิกฤตการเงิน
อืม
นะครับผมต้องบอกก่อนด้วยประสบการณ์ที่ผมผ่านมาในปี 97 และปี 08 เนี่ยผมคิดว่าในรอบนี้เนี่ย ตัวสัญญาณทางด้านของวิกฤตการเงินเนี่ยยังไม่ได้ รุนแรง นะครับเท่ากับในปี 08 นะครับซึ่งวิกฤตรอบนั้นเนี่ยอันนี้ผมพูดถึงสัญญาณในอเมริกาด้วยนะไม่ใช่ของไทยคือรอบนั้นเนี่ยวิกฤตรุนแรงกว่าตอนนี้ณวันนี้นะครับ
อืม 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 ครับ
ความหมายคือยังไม่ได้หมายความว่าจะหายแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ขึ้นยังไม่ได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เคยเป็น
อืม อืม
มันก็มี2ทางครับ1เราจะแย่ไปกว่านี้หรือ
<chuckles>
2 มันจะไม่เกิดขึ้นนะฮะตรงนี้ดร.
ครับ ครับ หวังว่า
ออสตินคิดยังไง
ครับก็ พวกสัญญาณต่างๆที่มันดูเหมือนลดลงแต่ว่าไม่รุนแรงเท่าตอนสมัยปี 08 เนี่ยอย่างหนึ่งก็คงเป็นเพราะว่าเรื่องของจริงๆพอเกิดปัญหาเรื่องของ ทั้งเศรษฐกิจทั้งเรื่องของการเงินเนี่ยตัวที่เป็นปัญหาสำคัญที่สุดคือสภาพคล่องนะครับผม บริษัทไม่สามารถทำธุรกิจได้ก็ขาดสภาพคล่องขาดรายได้ในระยะสั้นถ้ามีต้นทุนก็ต้องเสียต้นทุนตรงนั้นไปฉะนั้นทางแก้นะครับผมก็คือว่าธนาคารกลางต่างๆผู้กำหนดนโยบายการเงินต้องช่วย support ในเรื่องของภาคการเงินในระยะสั้นซึ่งเราเห็นแล้วเฟดลดดอกเบี้ยหมดเลยที่อื่นๆก็ลดดอกเบี้ยกันค่อนข้างมาก
0% ภายใน2เดือน
ใช่เร็วมากจาก1%กว่านะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างแรงและที่อื่นๆก็ทำด้วยเหมือนกัน
ครับ อืม
นอกจากนั้นยังมีการทำ QE
อืม
และที่ล่าสุดเพิ่งทำไปก็คือเรื่องของการที่จะ support เงินให้กับ บริษัทเอกชนผ่านในตัวปัญหาเรื่อง commercial paper หรือว่าตราสารหนี้ของหุ้นกู้ของแต่ละบริษัทเนี่ยแสดงว่าเขาต้องการที่จะช่วย
อืม
support ตรงนี้จริงๆ
อืม
นะซึ่งเราเชื่อว่าถ้าทางการที่อื่นๆทำคล้ายๆกันในรูปแบบเดียวกันเนี่ยก็จะแก้ปัญหาเรื่อง financial crisis หรือการตึงตัวทางการเงินในระยะสั้นได้เหมือนกันครับผม
ตรงนี้สำคัญก็คือคำว่า financial crisis หรือว่าวิกฤตการณ์ทางการเงินที่เรากลัวๆกันก็คือการขาดสภาพคล่องนะพูดง่ายๆนะครับซึ่งรอบนี้ธนาคารกลางสหรัฐทำเร็วมาก
อืม ครับ อืม
นะครับแล้วก็อัดฉีดเงินไม่เรียกว่าเข้ามาเยอะนะแล้วก็ทุกคนก็คงจะทำนะเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ผมคิดว่าเขาได้บทเรียน
อืม
ในปี 2008 ซึ่งเขาอาจจะทำช้าไปจึงจนถึงเกิดวิกฤตรอบนี้ก็เลยทำเร็ว
ครับ อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงสรุปกันได้เบื้องต้นว่าตอนนี้ เราอย่าเพิ่งกังวลมากนัก
อืม
กับ วิกฤตการเงินเพียงแต่เราก็ระมัดระวังติดตามสถานการณ์ต่อไปแต่เพียงแต่ว่าเราเห็นว่า
ครับ
มาตรการออกมาเร็วแล้วแล้วก็สัญญาณต่างๆยังไม่ได้ชี้ว่ามันจะเกิดรุนแรงเหมือนปี
อืม
08แต่เรายอมรับว่าวันนี้ภาวะมันก็ตึงตัวขึ้นนะครับสุดท้ายก็คือตลาดหุ้น
ครับ ใช่ อืม
จริงๆต้องบอกว่าในความเห็นผมเนี่ยการลดลงของราคาหุ้นขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นวิกฤตแล้วล่ะนะครับถ้าเราดูดัชนีที่วัดความกลัวของตลาดหุ้นเนี่ย
อืม
วันนี้เนี่ยที่คนมักจะพูดกันคือ VIX Index วันนี้ VIX Index ก็80กว่าก็วิ่งไว้เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองก็วิ่งเข้าไปเท่ากับปี
อืม อื ม
2008 แล้วนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยเกิดวิกฤตแล้วล่ะนะซึ่งตลาดหุ้นก็จะไวกว่าเศรษฐกิจ
อืม อืม ครับ
ไวกว่าตลาดการเงินในระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับ แต่ว่า รอบนี้เองเราก็เห็นนะเรียกว่าตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกเองก็พยายามออกมาตรการมาเพื่อลดความผันผวนนะครับ เรื่องของการทำ short sell เรื่องของการขยับเรื่องของ circuit breaker นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเราก็เห็นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
โดยสรุปคือผมคิดว่าตลาดหุ้นตอนนี้เนี่ย ราคาหุ้นได้มีการสะท้อนไปแล้วว่า เกิดวิกฤต
อืม
นะครับสิ่งเดียวที่เราจะ คาดหวังก็คือวิกฤตนั้นจะไม่เกิดนะนั่นก็คือโอกาสของการลงทุนในช่วงนี้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องยอมรับว่า
ครับ
ความผันผวนยังมีอยู่แน่นอนนะครับเราคุยกันมาทั้งหมด3เรื่องเนี่ยตั้งแต่วิกฤตของโควิดวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตการเงินทั้งหมดที่เราพูดเนี่ยวันนี้เรานั่งกันอยู่ตรงนี้เรายังเห็นอยู่นะครับว่ามีความเสี่ยงเพื่อให้
อืม
ท่านผู้ฟังได้ทราบว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ประมาทนะเราก็มองเห็นความเสี่ยงแต่เราเห็นว่ามันมีมาตรการออกมาค่อนข้างเยอะและมาตรการทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อยจะเป็นตัวช่วยได้ก็ในส่วนสุดท้ายนี้ก็คงอยากจะขอสรุปในเรื่องของ
อืม
แนวทางในการลงทุนนะครับว่าช่วงนี้เนี่ย เชื่อว่าตลาดหุ้นยังมีความผันผวนสูงอยู่นะครับเนื่องจากเหตุการณ์ของ โควิด -19 ยังไม่จบนะครับผมคิดว่าตลาดหุ้นจะดีขึ้นจริงๆก็ต่อเมื่อโควิด -19 เนี่ยจบเพราะเป็นต้นเหตุของปัญหานะครับสำหรับการลงทุนระยะสั้นผมคิดว่าตอนนี้ก็ถือว่าเสี่ยงเพราะความผันผวนสูงมาก ส่วนการลงทุนระยะยาวผมคิดว่าเริ่มมีความน่าสนใจ นะครับนักลงทุนถ้าจะลงทุนในช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าลองจังหวะของราคาที่ ลดลงมากจริงๆนะครับแล้วก็เน้นหุ้นที่มี ปัจจัยพื้นฐานดีในที่นี้หมายถึงว่าแนวโน้มธุรกิจดีนะครับแล้วก็ฐานะทางการเงินเนี่ยแข็งแรงมีเงินปันผลผมคิดว่า ยังถือว่าตรงนี้ เป็นโอกาสของการเข้าลงทุนในระยะยาวได้นะส่วนระยะสั้นเองตรงนี้ก็คงเรียกว่ายังคงต้องระมัดระวังตัวต่อไป นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเรื่องที่อยากจะมาเล่าเพียงเท่านี้นะครับก็คงจะขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณดร.ออสตินนะครับที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกัน
ขอบคุณมากครับครับ
ครับ